สวัสดีครับสวัสดีสมาชิกและ เอฟ ซี ทางช่องรันพนมไพรทุกคนทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมรันพนมไพรก็จะมาเน้นย้ำโค้งสุดท้ายให้เหลือแค่บนสองคู่ล่างสองคู่นะครับก็ทุกอย่างเป็นแค่แนวทางตัวเลขเท่านั้นนะครับโปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดนะครับชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับทุกอย่างเราให้เป็นแค่แนวทางเท่านั้น ก็มาดูกันนะครับว่าเน้นโค้งสุดท้ายของอาจารย์รันพนมไพรรอบนี้จะเข้าต่องวดเป็นงวดที่สามหรือเปล่านะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องนะครับขอให้เพื่อนสมาชิกและ เอฟ ซี ทางช่องอ่ะโชคดีเฮงๆรวยๆปังๆกันทุกงวดนะครับ มาดูชุดสามตัวนะครับ ชุดสามตัวเป็นสามห้าเจ็ด ศูนย์ห้าเจ็ด สี่ห้าเจ็ดนะครับ แล้วก็เน้นที่ ห้าเจ็ดตัวเดียวนะครับเน้นที่ห้าเจ็ดตัวเดียว ส่วนโค้งสุดท้ายนะครับโค้งสุดท้ายของอาจารย์รันพนมไพรนะครับ โค้งสุดท้าย ให้บนห้าเจ็ด แล้วก็ห้าแปด ล่าง ลอตเตอรี่ หนึ่งห้าแล้วก็สี่หนึ่งนะครับก็หาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้นะครับ เดี๋ยวเพื่อนสมาชิกแคปหน้าจอไว้เลยนะครับ หนึ่งกรกฎาคมโค้งสุดท้าย ไม่อยากซื้อเยอะก็หาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ก็มีห้าเจ็ดห้าแปดแล้วก็หนึ่งห้าแล้วก็สี่หนึ่งนะครับเพื่อนสมาชิกก็แคปหน้าจอไว้เลยนะครับ แคปหน้าจอไว้เลย ตัวเลขไม่เยอะนะครับ เลขตัวเลขไม่เยอะก็เหลือแค่สองคู่เองนะครับ ถ้าไม่อยากซื้อเยอะก็ซื้อแค่สองคู่นี้ก็พอนะครับ ส่วนชุดเต็มนะครับ ชุดเต็มแล้วก็เลขวิ่ง งวดที่แล้วก็เข้าบนล่างนะครับชุดเต็มก็มี ห้าศูนย์ ห้าเจ็ด ห้าแปด หนึ่งห้า สี่หนึ่ง แปดหนึ่งแล้วก็วิ่งบนห้าวิ่งล่างหนึ่ง ก็เข้า นี่นะครับก็สมาชิกก็แคปหน้าจอไว้เลยอันนี้ชุดเต็มนะครับ แต่ถ้าไม่อยากซื้อเยอะก็ซื้อแค่ ห้าเจ็ด ห้าแปดแล้วก็หนึ่งห้าแล้วก็สี่หนึ่งแค่นั้นเองครับ ก็ทุกอย่างก็เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับให้ทุกท่านชอบก็หาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้นะครับ เน้นโค้งสุดท้าย สำหรับวันนี้นะครับผมรันพนมไพรก็มาเน้นย้ำโค้งสุดท้ายให้เหลือแค่สองคู่บนสองคู่ล่างสองคู่แค่นั้นเองนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แบ่งปันกันออกไปนะครับยิ่งให้ยิ่งได้นะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องนะครับสำหรับวันนี้วันที่ หนึ่งกรกฎาคมหกแปดก็ขอให้เพื่อนสมาชิกและ เอฟ ซี ทางช่องที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องเฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนนะครับขอให้ทุกท่าน มีโชคร่วมกันนะครับ สำหรับวันนี้ผมรันพนมไพรก็ฝากแนวทางโค้งสุดท้ายไว้แค่นี้ครับ ขอทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ